สวัสดีครับ Apple ปล่อย iOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ ที่สำคัญการอัปเดตในครั้งนี้มาพร้อมกับฟีเจอร์และคุณสมบัติใหม่ๆที่น่าใช้มากมายถึง สิบเจ็ด รายการ เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็ม ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดหนึ่ง ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะแตกต่างกันแค่ไหน จะชวนให้อัปเดตหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็มบน iPhone SE รุ่นแรกทำความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู ทั้ง Single Core และ Multi Core ดีขึ้นทั้งคู่ โดย Single Core ดีขึ้นนิดๆ ส่วน Multi Core ดีขึ้นเล็กน้อยครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิกเพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ ผลการทดสอบในครั้งนี้ความเร็วทำได้ดีน่าพอใจมาก จากความเร็วเราไปลุ้นผลการทดสอบแบตเตอรี่กันครับ ผลการทดสอบใน iOS สิบห้าจุดหนึ่ง ผลลัพธ์ไม่โอเคเลย เวอร์ชันใหม่นี้จะเป็นยังไง ไปชมผลการทดสอบกันเลยครับสำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็มบน iPhone SE รุ่นแรกปรากฏว่ากลับมาประหยัดแบตเตอรี่แล้วครับ โดยใช้ไป แปดเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iOS สิบห้าจุดหนึ่ง ตัวเต็มใช้ไปถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้ผลลัพธ์ดีต่อใจมากครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดสอง ตัวเต็มบน iPhone SE รุ่นแรกนี้ ความเร็วดีขึ้นมาก แบตเตอรี่ก็ประหยัดขึ้น งานนี้เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้อัปเดตกันต่อไม่ต้องรอแล้วครับ iPhone SE รุ่นแรกยังอมตะมาก ไปต่อได้สบายๆ ได้ใจกันไปเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ